กลับมาถึงบ้านนะคะท่านผู้ชม สามีก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ เห็นไหมเอ่ย It's mommy. Hey, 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 who is it? Okay, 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 mommy. Okay, mommy. It's mommy. Mommy home. It's your mommy. It's your mama. It's your mama. Who's your mama? Who's your mama? Oh, mommy miss you. Mommy miss you, baby. Mommy. Baby ของ mommy. It's baby ของ mommy. Hmm? Oi, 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 careful, careful. It's my baby. Eh, eh, sit down, sit down. Oh, look. Oh, it's my baby. Ah, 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 ah. No, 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 don't take anything from mommy back. Oogie. Oogie, mommy. Hey, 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 it's mommy. It's mommy. It's mommy, my boy, my boy. Mommy miss you. Mommy miss you, my boy, my boy. Oh, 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 look. ใจเย็นๆ calm down, Oogie. Oogie, look at mommy, Oogie, Oogie, look. Okay, calm down. Calm down, baby. Calm down, mommy home already. Calm down, mommy with Oogie now. Calm down, my baby. วันนี้เชฟทอมจะเปลี่ยนนะคะ ผ้านะสำหรับใช้เบาะนะคะ อันใหม่นี่ ได้มาม้วนหนึ่งเลยนะคะผ้ารองเบาะโซฟาใต้เตียงนะคะ ห้องทำงานแชมออฟฟิศนะคะในการทำงาน คือกล่องนี้อันนี้เชฟทอมก็ทำเองนะเก้าอี้นั่งโซฟานะคะ ก็เป็นที่ใส่ของได้ด้วยใส่พวกผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ เพื่อการประหยัด แล้วนี่เชฟทอมก็ทำให้ลูกคุณหนูยูเคนะคะ ว่าจะเอาติดตรงนี้แต่ยังไม่มีเวลาเลยจ้ะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ Tired.
Yeah.
Oogie, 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 Oogie.
It's another French in the pot. Tiny little thing.
<laughs> Really?
Yeah. Old one, but tiny.
He's a chubby boy. You're a chubby boy. You chubby boy.
Hey, get off it. I no, get out of it. Get
ไอ้อ้วน
out of it.
ไอ้อ้วนมันกวนพ่อ ไอ้อ้วนมันกวนพ่อ เดี๋ยวเอาข้าวให้ลูกก่อน Is I no, you do again. Show me how you do it. Now on yourself.
Look, it's close to me.
Why it's not hurt? Oh, only if you stick it next to your head.
And if you go like that.
Baby, no! Baby, no! Don't be ridiculous. I Baby, no!
Shit, your head.
ไม่ you are ข่วย You want the scissors? Oh, you got. ไหนดูสิไหนดูสิ โอ้ thank you, baby.
Try. Try the different.
Oh, the texture. Oh, I love the texture, baby.
That's better, isn't it?
Feel a lot nicer than this one. ผ้าผืนนี้ดีกว่า
Okay.
<laughs> Happy now. Thank you, baby. โอ้ยโอ้ย
Careful.
ขอบคุณค่ะ ขออภัยในความรกนะจ๊ะ FC นี่มันคือห้องทำงานดิฉันจริง ๆ ค่ะอ้ายปกติก็ทำอยู่ตรงนี้นะคะทำอยู่กับหมา บางวันก็นอนตรงนี้นะคะ ไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบน เนี่ยคือห้องตัดต่อนะคะ ห้อง ทำงาน
Now brighter as well, isn't it?
Yeah.
Make it brighter underneath.
<laughs>
Yeah.
Okay, he looks curious.
Bin, bin, bin.
<laughs>
Bin, bin.
Bin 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 โอเคใส่ bin เราใส่ถังขยะให้ daddy เรา
Mummy bin. Hey, mummy bin it.
ช่วยมัมช่วย daddy ช่วย mommy เรา
Bin it.
ฝึกไว้ช่วยทำงานบ้านหน่อย
I'm talking to you.
Oh, I'm trying to teach Oki to help me with นะคะดูลูกเราลูกหมา นอนเถอะนอนนะลูก ยังอ่อนเยาว์ลูกเจ้า แม่ช่วยดูแล ลูกเอ๋ยลูกเป็นหมาเฟนชี่ แต่ลูกไม่มีกี้เพราะลูกมีกระจู ลูกหมูของแม่ เพราะไหมลูกเอางี้เพราะไหมครับหืมมีร้องเพลงเพราะไหมลูก โอ้มีรักลูกดูหน้ากุ้มไว้หวยฉันดูดฝุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะแบบว่า deep clean เลยเนาะกลับมาถึงบ้านนะคะท่านผู้ชม สามีก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ไปซื้อไปเช่าตัวนี้มาค่ะ เป็นที่ clean carpet นะคะ ค่าเช่าอยู่ที่ 50 ปอนด์ต่อ 1 วันนะคะ หรือว่าประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ กับค่าเช่าเครื่องนะคะ clean เครื่องทำความสะอาดพรมนะคะ นี่ไปเช่ามาจากร้านคุณโมฮัมเหม็ดนะคะ ร้านอยู่หน้าปากซอยท่านผู้ชมค่ะ แล้วเราก็มาทำความสะอาดเองนะคะ deep clean เลยนะคะ จะหาผัวที่ไหนแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นไส้อั่วนะคะ <laughs> He pull your thing แบบนี้ Look at that, he did it. มันดึงมันช่วยพ่อมาแล้วมันป่วนพ่อมาแล้วเดี๋ยวมันดึงปลั๊กออกนะ <laughs>
Hey, get over here.
คนเก่งเก่งจังเลยโอกี้เก่งจังเลย ใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับแชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเครื่องนี้ตัวแรงนะเพื่อนๆมันแรงมาก ดูดปูดปูดปูดเลยนะคะ For you and for me and for you and for me. อะไรอะอะไรติดปากลูก เชฟทอม ทำความสะอาดนะคะ ให้แชม ห้อง เนี่ยดูดิดำมาก โอ้ Clean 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 carpet สะอาดเรียบร้อยค่ะดู